โครงงานอาชีพ อิตาเลี่ยนโซดา ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3
อิตาเลียนโซดา เติมความซ่า ดื่มแล้วฟิน สดชื่นลืมร้อนไปเลย ที่มาและความสำคัญ
จากดูดดื่มสมุนไพรเป็นดูดดื่มซ่าได้อย่างไร เรามาทำเครื่องดื่มเย็นๆซ่าๆทำได้ง่ายง่ายๆด้วยเมนูอิตาเลียนโซดา เป็นเครื่องดื่มเย็นๆซ่าๆช่วยดับร้อนได้ดีมากๆ เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย และดีต่อสุขภาพมากๆด้วยนะคะ
จุดเด่นของเมนูนี้เราสามารถ mix น้ำผลไม้ที่ชอบได้หรือของหวานอื่นๆ ที่เราสามารถทำกันเองได้ง่ายๆค่ะ ได้ทั้งความซ่าๆ cool ๆสดชื่น เหมาะกับซัมเมอร์เมืองไทยมากๆค่ะ
อิตาเลียนโซดา คือเครื่องดื่มผลไม้เข้มข้น มักจะนิยมชงให้แยกส่วนของน้ำหวานและโซดา เพิ่มความสดชื่นให้เย็นด้วยน้ำแข็งบด แล้วเติมโซดา เน้นความซ่ามากกว่ารสหวานเข้ม ให้ความสดชื่น มีรสเปรี้ยวจากผลไม้ ราคาไม่แพง เป็นการช่วยผู้ปกครองหารายได้พิเศษ โดยการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การหาความรู้ด้วยตนเอง เพื่ออนาคตข้างหน้าจะได้มีความรู้ติดตัว
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำเครื่องดื่มง่ายๆ และดีต่อสุขภาพ 2. เพื่อส่งเสริมทักษะด้านอาชีพให้กับนักเรียนค่ะ ส่วนผสมที่ใส่ในอิตาเลียนโซดา 1. โซดา 200 มิลลิลิตร 2. ไซรัปรสชาติต่างๆ 60 มิลลิลิตร 3. น้ำแข็งค่ะ ขั้นตอนการทำ 1. นำน้ำไซรัปมาผสมเข้าด้วยกันกับโซดา 2. จากนั้นให้เทส่วนผสมไซรัปลงในแก้วที่เตรียมไว้ 3. แล้วนำน้ำแข็งตักใส่แก้ว ระหว่างตักน้ำแข็งใส่แก้ว เสร็จแล้วให้เทโซดาที่เตรียมไว้ตามลงไปจนเต็มแก้ว เพียงเท่านี้ก็ได้อิตาเลียนซ่าๆ เย็นชื่นใจแล้ว ผลที่ได้รับความรู้จากการทำน้ำอิตาเลียนโซดา ได้รับประโยชน์จากการทำเครื่องดื่มง่ายๆ ไว้รับประทานเอง เป็นทักษะทางด้านอาชีพที่จะนำไปพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคตค่ะ